สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Belle Phatchara นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกันอีกแล้ว เป็นตัวนี่ Cosluxe CC Cream Matte and Glow Cream Highlighter นะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะเขาก็ออกมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเบลเพิ่งมีโอกาสได้ไปเจอแล้วก็ซื้อมานั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะมันน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นแบบ 2 in 1 ค่ะทุกคนก็คือมีทั้งกันแดด SPF PA 30 บวกบวกบวกตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาทุกคนเห็นสีของเขาไหมคะว่าเขาจะมีการแบ่งฝั่งกันค่ะ ตรงฝั่งนี้นะคะจะเป็นแบบ CC ครีมนะคะ ที่เป็นแบบ matte คุมมันกันแดด แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสีม่วงนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบให้ความผิว glow นะคะ สามารถเอามาใช้ได้แบบทั้งหมดในซองนี้เลยนะคะ แต่งทั้ง matte แล้วก็ลุคแบบไฮไลท์ระหว่างแบบช่วงหน้าแก้มหรือว่าช่วงที่เราใช้เป็นไฮไลท์นะคะ ได้เลยตัวนี้ก็คือทำมาให้แล้วดีมากๆ เดี๋ยวยังไงเรามาดูเนื้อกันเลยดีกว่าค่ะหลังจากที่ทดลองไปแล้วทั้งสองข้างนะคะ อันนี้คือฝั่ง matte นะคะ ส่วนอันนี้คือฝั่งผิว glow นะคะ เป็นไฮไลท์นะ แต่ว่ารู้สึกแอบ fail กับฝั่งเนื้อ matte มากๆ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกันที่หน้าเบลดีกว่านะคะ ขออนุญาตไปลบหน้าสดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หลังจากที่เบลแอบลองที่มือไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า กลัวมันจะ fail ที่หน้าอยู่นะ เพราะว่าตอนสัมผัสที่เกลี่ยลงบนมือนะคะ รู้สึกว่ามันเกลี่ยยากมากๆเลยอะ มันรู้สึกจะแบบ ขออนุญาตแต้มแบบนี้เลยนะคะ อาจจะเยอะไปไหม ขอใช้มือเลยนะคะ ตอนที่ เราเกลี่ยอยู่นะคะ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนเนื้อครีมที่แบบเหมือน แตกตัวเป็นน้ำอะค่ะ ทุกคนแล้วก็ต้องเนี่ยมันหยุดอยู่กับที่แบบนี้ทุกคน เราต้องรอให้เขาเหมือนเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปบนหน้าเราแบบนี้ เราไม่รู้ว่าคนอื่นใช้แล้วเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่พอมันเกลี่ยได้นะคะ เหมือนครีมมันเซ็ตตัวบนหน้าเราแล้วอะค่ะ มันเกลี่ยไปแล้วเนี่ย มันก็เนี่ยค่ะทุกคน มันก็ เป็นอะไรที่ matte เวอร์ๆนะคะ เกลี่ยยากอะ ทาดามาแล้วค่ะทุกคนเบลพยายามเกลี่ยจนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือ finish นะคะ ทุกคนอาจจะแบบ ถ้าเกลี่ยไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะคะ ขออนุญาตให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนสีนะคะอยู่ในระดับที่เกือบร้อยนะคะ ทุกคนโดยรวมนะคะ มันก็ไปข้างนอกได้นะคะ ไปวัดไปวาได้ถ้าแต่งหน้าก็น่าจะโอเคนะคะ ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกเลยละกันนะคะสำหรับตัว CC ครีมที่บอกว่าเป็นเนื้อ matte นะคะ อยากจะบอกว่าเกลี่ยยากมากๆเท่าที่เคยใช้ครีมซองมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เกลี่ยยากแต่ว่าความ matte ของเขานั้น matte สมชื่อมากๆเลยค่ะ ก็คือแห้งไปกับผิวเลยนะคะ เหมือนอย่างที่เขาบอกเลยว่าไม่ต้องเติมแป้งก็ได้อะทุกคน อันนี้ก็คือพอ finish ปุ๊บเหมือนเราทาแป้งแล้วอะเห็นไหมคะทุกคนเหมือนเราทาแป้งแล้ว ก็คือแบบมันแห้งจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ให้ finish look ที่แบบสวยนะสำหรับเบลนะคะ นี่น่าจะคุมมันกันแดดได้ดีกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวไฮไลท์เลยนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นแบบงานผิวฉ่ำ glow เดี๋ยวเบลจะขอแต้มตรงเฉพาะ บริเวณที่เราต้องการให้มันดู glow นะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นจมูกแล้วก็ปากแล้วก็5จุดนะคะที่เราแต้มกันนะ เบลขออนุญาตลงบนหน้าเลยนะคะ โอ้ เยอะไปเนาะ ขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน แท็บเอานะคะ กดเอา แล้วก็บริเวณจมูกนะคะ ที่จริงควรแตะแค่เฉพาะบริเวณปลายจมูกก็พอนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะ ปากกระจับของเรานะคะ <laughs> เกลี่ยมาจนเกิน อะไรนะ ลิปสติกปากไปแล้ว เดี๋ยวลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทั้ง2ตัวเลย ตัวนี้เขาไม่ได้บอกว่ามันกันน้ำหรือเปล่านะคะ ก็จะไม่ได้ทดสอบให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าขอแบบให้คะแนนตัวนี้ไปเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ คะแนนเต็ม 10 เบลขอให้ 8.5 ค่ะทุกคน ก็คือหักนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของตัวที่เป็นครีม matte นะคะ เพราะว่าเกลี่ยยากมากนะคะ ขอหักคะแนนตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของสีรองพื้นนะคะ ก็คือถูกใจมากๆเลยนะคะ ไม่ลอยนะคะ แล้วก็อยู่ในโทนสีเหลืองออก undertone แบบโอเคผิวแบบเบลนะคะ ก็ใช้ได้ไม่วอกไม่ลอย แล้วก็ออกมาแบบกระจ่างสวยพอดีนะคะทุกคน ในส่วนของความ matte นะคะ เขาทำหน้าที่ได้สุดยอดค่ะ matte มากๆนะคะ แล้วก็แห้งไปกับผิวเลยโดยที่แบบโอเค ทุกคนแต่งลุคนี้แล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องเติมแป้งก็คือเสร็จนะคะ เขียนคิ้วอะไรทาปากออกบ้านได้เลย ไม่ต้องทาแป้งลงไปอีกนะคะ ตรงนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ ในส่วนของตัวความฉ่ำวาวนะคะ ที่เป็นส่วนของตัว Glow Highlight นะคะ อันนี้ก็คือ 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ ทุกคนมันดีมากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีความกระจายแสงได้ดีอย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องใช้ bronzer หรือว่าตัวไฮไลท์เลย ใช้จากในซองนี้นะคะ ได้ครบจบในซองเดียวอย่างที่เขาบอก 2 in 1 เลยนะคะ เบอร์รูขุมขนก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือให้ไปเลยนะคะสำหรับราคา 49 บาท ตัวCC ตัวนี้นะคะ Cosluxe ก็คือ ดีค่ะทุกคนอยากจะแนะนำให้ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ แค่ถ้าใครไม่ติดปัญหาในเรื่องของการเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็ นี่นะคะ อยากจะแนะนำมากๆ ใช้ดีเอาใจไปเลย เพื่อนๆคนไหนที่ลองใช้แล้วนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าใช้แล้วถูกใจหรือเปล่าบางคนใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับส่วนตัวเบลก็ตามที่ได้บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้เบลนะคะ รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเบลกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ